เป็นช่วงวัยรุ่นนะครับเป็นช่วง
อืม
สิบห้าถึง
ยี่สิบ
ยี่สิบ
กว่า
ยี่สิบกว่าๆนิดนึง
เออ
ประมาณนี้ครับ
ตรงๆนั่นแหละ
วัยใส
เออเออเออ
ตรงๆง่ายๆดูดี
วัยใสของเราตอนนั้นเป็นแบบในช่วงใสของเราเป็นยังไงบ้าง
อืม
ๆครับ
ในช่วงวัยใสของเราเป็นยังไงบ้าง
มันจะมาทำไมอีก
ก็ตอนนี้ใช่ไหม
ใช
นะ
่
ก็เป็นเด็ก
เอาพ่อแอร์
มห้าธรรมดาครับ
จิมไปเปิดแอร์ให้หน่อยจิมร้อน
ก็เล่นกับเพื่อนปกติแต่ว่า
ลองดูซิว่าปลิวแค่ไหน
ก็มีทั้งเล่นมีทั้งเรียนอะไรเงี้ยครับก็ดู
ปลิวมากไหม
อืม
ใสๆน่ารัก
ปรับพัดลมขึ้นมา
ใสๆแบ๊วๆเป็นเด็กวัด
เดี๋ยวจะหายใจกันไม่ออกตายก่อน
ช่วงเวลาของเราเปิดของพีคคือช่วงไหน
ก็ต้องปรับหน้ากากขึ้นไปข้างบน
เอาเป็นช่วงเดียวหรือว่าเป็น
เอาเป็นช่วงไหนก็ได้ที่เราคิดว่าเป็นปีแรกที่เรา happy แล้วเรารู้สึกว่า
มันมีหลายช่วงครับ
ในลูกโป่งเห็นคนไหม
ก็มีทั้ง ช่วงที่เราอยู่ ช่วงนั้นมี
อ่าดีเลย
มีแบบ
กดหน้าลงให้เราหน่อย
แล้วก็มีเวลาที่เราไปโรงเรียนเราได้ เล่นกับเพื่อนได้คุยกัน
อืม
ดีนะ
มีเวลาที่
มีลมนะเฮ้ยอันนี้ดูมีลมมาแบบว่า
ทำงานเพื่อนเฉย เพื่อนน้องหรือว่า
วุ่นวายดีว่ะ
พี่แฟนคลับที่
ดูวุ่นวายดีว่ะเฮ้ยสนุกแล้วดีงามว่า
สรุปดี
ดีงานดู
เออดู
เออเก๋
ดูเก๋
หน้าหน้าหน้าไม่ต้อง การทำงาน
เออ
เงา
เออ
ความสุข
มีเงาด้วย
แบบ สำหรับพีครู้สึกว่าที่นี่
ไม่กะให้เปิดเปิดแอร์เนี่ย
ดีมากเลยครับเพราะว่า
ทำไมเดี๋ยว
รู้สึกว่า
เออเออ
การทำงาน
ก็ตก จะมีเงาเหลือขึ้นเหรอ
ทำให้เราแบบเหมือนไม่ได้มาทำงานเหมือนมาเล่นเหมือนมาสนุกกับเพื่อนๆหรือว่ามา
อ่า
คุยกันมากกว่า
มันต้องมาดูวุ่นวาย
ดี
แล้วแล้วจุดเริ่มต้น ของ
โอ้แรงแป๊บนึง
เมื่อไหร่
ก็ มันก็เหมือนกับจุดเริ่มต้นของวัยรุ่นทั่วไป
ไม่มีไอเทมไม่ นี่ยังใส่แรงได้อยู่
ก็คือตอนแรกผมก็
อ้าว
เป็น เด็กธรรมดาครับก็ลงรูปในไอจีอะไร แล้วทีมงานเขาก็เลยรู้สึกว่า
แต่หน้าร้อนแล้วมันไป
เป็นของพีคครับ ผมก็ทักทักทักพีคมา แต่ว่าพีคไม่ตอบ ตอนนั้นเป็นไรก็ไม่รู้แต่ เขาก็เลยทักหาเพื่อนครับ
ดี อ้าวเออดี
ก็
ดี
เพื่อนพีคก็เลย
ดีเลย
เขาก็ทักหาเพื่อนพีคให้เพื่อนพีคมาแทนด้วยแล้วก็ให้ชวนพีคมาด้วยตอนแรกพีคก็ไม่ค่อยอยากมาเท่าไหร่
อืม
แต่ว่า
ไม่อยากมาก็ได้
แต่เพื่อนก็แบบ บังคับให้มาครับเราก็เลย
อืม
มาเป็นเพื่อนมัน มาปุ๊บอยู่ดีก็แล้วติดเลย
เพื่อนอ่ะ
ใช่ครับเพื่อนก็ติด
โอ้ได้
ก็เลยมาเล่นกัน
ได้
เราก็คิดว่ามันจะเป็นการ
เออมันเป็นอย่างนี้
แบบเปิดประสบการณ์ใหม่
ไม่มีมือแล้วไม่มีอะไร
ให้เราครับเพราะเราก็ไม่เคย
ไม่ไม่มันต้องเปิดสุดเลยมันดู
มาทำอะไรแนวด้านนี้เลย
เอา
รู้สึกว่ามันน่าสนุกดีครับแบบ
เปิดเสื้อ เออ ให้เห็นเสื้อ
แบบมันน่าค้นหา ก็เลยลอง ลองมาเวิร์กช็อปการแสดงดูครับ
เนี่ยประมาณห้า อ่า
รู้สึกว่า ตอนแรกมันก็ยากนะครับแต่ว่าพอเราทำไปเรื่อยๆเราอยู่กับเพื่อนๆในกลุ่มที่แสดงด้วยกันนะครับก็รู้สึกมีความสุขรู้สึกแบบผูกพัน จนมาเจอพี่ๆแฟนคลับนะครับ
หนึ่งโอเคหนึ่งสองสาม
เขาก็ เขาก็รู้สึกแบบตอนแรกเขายังไม่รู้จักเราเขาก็เด็กที่ไหนอะไรเงี้ยครับ พอ มาเจอกันบ่อยๆครับก็รู้สึก คุยกันกับแฟนคลับคุยกันกับพี่ๆเขาจนรู้สึกว่า
จะเอาเอาอะไรสักข้างนะ ข้าง
นอกจากอุบัติเหตุแล้ว
เขาก็รักเราเหมือนที่เรารักเขา
จะเอาเอาแสงเงา
ก็เลยอยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้ครับ
เรา
อ่าดี
เรา ทำทุกงานหรือว่า ทำให้ประทับใจ
ได้ ก็
ดีมองกล้องนะนี่หนึ่งสอง
มันก็แบบประทับใจมาตลอดครับเพราะว่าตั้งแต่ที่ออกงานอะงานแรกเลย สมัยที่เหมือนแบบว่ายังไม่มีใครรู้จักเราเลย ที่พี่เขา เขาก็มาตามเรา เขามานั่งรอ พวกเราแบบเวิร์กช็อปหรือว่าออกงานอะตั้งแต่ตอนเช้าถึงแบบดึกๆอะไรเงี้ยครับ
นี่นะ
แต่แบบเรา เราจะเหนื่อยแค่ไหนอะแต่พอลงไปหน้าเขาก็แบบ
นี่ เออเออมองกล้อง
เขาเป็นกำลังใจให้เรา
เนี่ยลองเปิดสูตรฝั่งนี้ก่อน
ตามทุกงาน
เปิดสูตรฝั่งนี้
เพราะว่า สมมติว่าเขาอยู่ที่เราเนี่ย
แบบเมื่อกี้ หันหันหน้าเมื่อกี้
มันก็เหมือนแบบ
หันด้านเมื่อกี้โอเคแต่
เราก็แค่มาทำงานเฉยๆเราไม่ได้
แค่มือล้วงล้วงไปในสูตรอะ
เราไม่ได้มาเจอพี่เขา
แค่นั้นดี
ก็รู้สึกว่ามันก็ผูกพันกับแฟนคลับ
หนึ่งสองสาม
อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราประทับใจ
นี่ เออ
ก็
มองกล้องกดค้างลง
น่าจะเป็นความ
นี่ทีหนึ่งสอง
เป็นกันเองของพี่นั่นแหละ ก็
ดี
รายละเอียดที่
มาสุดท้ายหนึ่งสองสาม
ก็พูดคุยกันตามปกติครับแล้วก็
โอเคไป
คิดว่า เขาน่าจะรักเราเพราะว่า เราก็รักเขา
รีบฝากแขนให้น้องหน่อย
เราก็เหมือน ครอบครัวก็ได้เรียกว่าครอบครัว ครอบครัวของ
โอเคเปลี่ยนชุดเลย
นี่ เอาเป็นชุดเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่า เขาก็เลยน่าจะรักเรา
อ่ะไลฟ์ไปเลย
นี่นี่นี่อยู่กับบูมมาก
อ่ะ
ดูดิน้องตัวอย่างสูงอ่ะอายเลยอ่ะ
เออถามเราอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่
สิบห้าครับ
สูง แก่เลยอ่ะ
พี่บูมกับน้องเบน
ยิ่งปวดใจยิ่งยิ่งดูอายุยิ่งปวดใจแล้วดูดูหน้าน้อง
แต่
ใสมาก
นี่น้องไม่นี่น้องน้อง
น้องเล่นรอดอน้องเล่นรอดอนี่คือหน้าที่แบบโดนแดดแล้ว อันนี้คือโดนแดดแล้วอันนี้คือหน้าที่พักหน้ามาตลอดชีวิตคือเป็นอย่างนี้
แบ่งเบาภาระให้ครอบครัว คืออยากจะเก็บตังค์
ใช่สิได้เป็นแล้วนี่
เออใช่สิเรามันหลายรอบแล้วใช่ไหมล่ะ
เอาดออะไร
แต่ว่า
แต่กล่องก็เนี้ย
มันก็จะเป็นการลดภาระ
ตอบแฟนคลับหน่อย
ช่วยเขาได้เราก็ดีใจ
เนี่ยเทียบเลย
ก็ตอนนี้ก็เก็บตังค์เรื่อยๆไม่มีอะไรต้องใช้แล้ว
ตอนนี้นะครับ
อยากให้
อ่า
พอ
ไปเรียนรอดอมานะครับ ก็คือหน้าเนี่ย มีกระนะครับ ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ
ฉันว่ามันดีนะเพราะว่า เรา ตอนแรกอะ ทั่วไปเราก็ใช้ชีวิตแบบ
กันปาก
ไม่มีอะไรมากครับก็คือเล่นๆไปเรื่อยๆ
ครับผม
แต่พอตอนนี้เรามีงานต้องทำด้วยเราก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะครับ ก็คือต้องแบ่งเวลาทั้ง อยู่กับเพื่อน เล่นเรียนแล้วก็ทำงาน คือ
กิน
มันก็เป็นเหมือน
เด็กบุญ
แบบทดสอบให้เราอะให้เรา
อย่าลืมกินข้าวเที่ยงนะครับผม
เอออยากบอกอะไรแฟนคลับ
ตัวเราเนี่ยมีความมากขึ้น
อยากบอกว่า
รู้สึกว่า
อย่าลืม
ว่ามัน
อ่า
ดีอ่ะทำงานแล้วมันมีความ
รับประทานอาหารนะครับ แล้วก็อย่าตากแดดเยอะนะครับ เดี๋ยวจะเป็นกระเหมือนบูมนะครับ
แต่ว่าตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะชอบแนวนี้เลยตอนแรกก็คืออยากเป็นวิศวกรอยากเป็นเหมือนพ่อ
ความตั้งใจ ยังมีอยู่ไหม
ยังอยู่อยากเข้าวิศวะ
ตามรอยคุณพ่อ
แต่ก็อยากทำมันด้วย
อ่า
ใช่อยากคู่กันไปอ่ะมันแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะ